คุยกับยายหม่อมข่อยคือ
ครับผมวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมใส่ใบแท็ก นี่นะฮะรอ ประกอบตัวเดินนะครับผม ช่างอูนะครับผมช่างอูเสียอู เจ๊ครับ <laughs> ตัวจี๊ดนะครับผม ตัวจี๊ดทีมงานลูกชายเดียวนะครับผม นี่นะฮะ
เดี๋ยวหนึ่งเอาลงเดี๋ยวหนึ่งเอาลง เดี๋ยวหนึ่งเอาลง เดี๋ยวหนึ่งเอาลง
ลงที่อูตัว
ไอ้เดี๋ยวส่งให้เบิ้ง ขอหนึ่งขอหนึ่งเฟียสก่อนขอเฟียสหนึ่งก่อน
นะขอมาได้รับให้ นะครับ ก็เรียบร้อย วันนี้
อย่างอย่างมันกระตุกซื่อๆนี่